ร้าโจโจที่แรกในประเทศไทยนะคะ เปิดร้านวันแรกอะไม่รู้จะมีลูกค้าหรือเปล่า แถวนี้ก็เงียบมากเลย
อุ้ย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 
ว้ายเสียดายเสียดายเสียดายเก็บกินแล้ว
อุ้ยมันได้เยอะโอ้
ย้อมผมสีอื่นมาก่อนมันแสบตาฉันจะขายของไม่ได้เนี่ย
มาโก้3 2 1 Cheers
จ้า อะไรกันเนี่ยแล้วไม่ใครอยากเห็นเราจุ๊บกัน
ไม่เอา
แล้วหนึ่งสองสาม
1 2 อีดอก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับโอเมก้าชาแนลนะคะก็หลายๆคนเนี่ยอะไรนะส้มตำโจโจอยากให้พี่ไปกินโจโจแต่ว่าพี่อยู่เชียงรายค่ะน้องการที่จะไปโจโจไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยมะระเรามีมะระนะคะเราก็ต้องกินมะระโจโจนะคะโอเคไหมวันนี้ค่ะพี่ก็เปิดร้านใหม่นะคะเป็นร้านมะระโจโจอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีโอกาสได้มาเชียงรายก็มาชิมมะระโจโจนะคะเพราะว่ามะระที่นี่หวานมากนะคะนี่คือร้านของพี่ค่ะสาขาแรกสาขาเดียวในประเทศไทยนะคะเรามาดูเร็วมะระโจโจ้ของเราเป็นยังไงมาดูใกล้ๆเลยค่ะโอเคค่ะวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีมะระจีนมีมะระขี้นกแล้วก็มีพริกแล้วก็มีมะนาวแล้วก็กะทิอุ้ยเห็นราคา10 บาทนะคะก็เราจะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ลูกค้าหรือเปล่าถ้าไม่ได้ลูกค้าก็ขายเองกินเองเลยค่ะเพราะว่ามะระมันอร่อยนะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเปิดร้านวันแรกอะไม่รู้จะมีลูกค้าหรือเปล่าแถวนี้ก็เงียบมากเลย
อุ้ยมะระโจโจนี่นะใช่ไหมเนี่ย
อ้าวจะมาซื้ออะไรแล้วก็ขายมะระโจโจนี่ไงจะเอาอะไรคะน้อง
มะระโจโจมันมีรสชาติแบบไหนบ้างอะคะแม่เมืองใช่ไหมคะ
ดูหน้าสิดูหุ่นสิใช่ไหมล่ะ
เอามะระโจโจแบบหวานพิเศษเลยค่ะหวานหวาน
ย้อมผมสีอื่นมาก่อนมันแสบตาฉันจะขายของไม่ได้เนี่ยไป
นี่ขายให้หนูเถอะค่ะถุงเดียวเองถุงเดียวเองนะคะพี่
ได้เธอเป็นลูกค้าคนแรกงั้นมาเลยค่ะมะระโจโจที่แรกในประเทศไทยนะคะลูกค้าเราก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะคือคนนี้นะคะคือคนแรกคนเดียวนะคะก่อนปิดสาขาเนาะก็วันนี้นะคะเธอเชื่อใจฉันใช่ไหมจะทำมะระให้กินเนี่ย
เชื่อใจค่ะระดับแม่เมืองเอาดีๆกินอะไรก็อร่อยฉันก็อยากกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นจะทำมะระโจโจนะคะถ้าเกิดว่าใครกินไม่หมดก็คือแต่งหญิงไปเซเว่นค่ะโอเคไหม
เอาดี
มาเริ่มกันเลย
อ่ะโอเค วันนี้เราก็คือ
ขับรถผ่านไปผ่านมาอีกค่ะบอก ขับรถผ่านเธอตอนที่ฉันไม่ถ่ายก็ไม่ เดี๋ยวก่อนนะไว้ production ฉันใหญ่เมื่อไหร่นะเธอเจอกันฉันจะไปถ่ายห้องสตูดิโอค่ะขั้นตอนแรกใส่พริกจ้าตำพริกค่ะตำพริก ต้องระวังนิดนึงนะขั้นตอนนี้มันจะเข้าตาเด้อ เธอเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะเว้ย
หรอเป็นลูกค้าคนแรกเลยค่ะก็คือเราก็จะมาลองเจิมร้านนะคะคนแรกนะคะถ้าสมมติว่าอร่อยเราก็จะบอกต่อแล้วเขาก็จะมา
แล้วถ้าไม่อร่อยล่ะ
ก็ตามนั้นแหละค่ะ
กินไม่หมดต้องแต่งหญิงนะแต่งไม่ใช่แต่งหญิงสิใส่เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะแต่ว่าไม่ใส่วิก
ไม่ใส่วิกหัวโปกๆไปเดินใช่ไหม
ไปซื้อของในเซเว่นเนาะ
หัวเขียวๆเหลืองๆไปเดินนะคะทุกคน
มาลานะคะมาลาโจโจที่อ้อย อย่าควายมึงไม่แบบอุ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยมือมันโป๊ะ
อ๋อโอเคโอเค
อีโน่ทุกคนเอาใหม่อันนี้เราเอา teaser
ไม่บอกให้กู
โป๊ะหมดแล้วเอาใหม่ มะระโจ๊ะโจ๊ะที่แรกของประเทศไทยนะคะสาขาแรกและสาขาเดียวนะคะเดี๋ยวจะตามมาให้กินนะคะโอ๊ย
โอ้ยมึงเป็นไรอ่ะ
โอ๊ยพี่เข้าตามึงพี่เข้าตาโอ๊ยโอ๊ยขอน้ำหน่อยพี่เข้าตา
โอเคเดี๋ยวไปหาน้ำมาให้
โอเคได้ teaser ละ อ่ะเอาให้พริกละเอียดประมาณนี้ค่ะลูกดู ใครจะไปทำกินตามก็กินได้นะแต่ต้องกินให้หมดนะเว้ยใส่มะระเข้าไปจ้ะนี่มะระ
ปะโถปะโถทำโมเจ้า
มะระโจ๊ะโจ๊ะที่แรกของประเทศไทยค่ะ ต่อไปอาหารมะระจีน
อันนี้คือมันมีกลิ่นของความแบบหอมหอมหวานหวานขึ้นมาเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีกลิ่นความเค็มของพริกใช่ไหม คือว่ะ ครับ ครับผม
ชอบความหวานเล็กหวานน้อยใส่เข้าไปเยอะๆจ้ายิ่งใส่เยอะยิ่งหวานเยอะนะคะลูก อย่างนี้แหละแก YouTube เริ่มต้นไงเดี๋ยวก็มีเนี่ยต้องมีหนึ่งในคนที่แบบว่าวิสปอนเซอร์สงสารแม่เมืองมากเลยแบบว่าไม่มีอะไรเลยเขียงก็น่าสงสารมีดก็น่าสงสารครกก็น่าสงสารประชากรก็ไม่มีนู่นนี่นั่นตัดต่อเอง ไม่ต้องสงสารค่ะกดไลค์ให้เยอะๆก็คือเป็นกำลังใจแล้วนะคะ
สามารถแคปไปส่งสปอนเซอร์ได้นะคะทุกคนใครอยากให้สปอนเซอร์อะไรเข้าก็แบบส่งไปได้เลยคือแบบสปอนเซอร์ของ
อีดอกมีดเกือบเข้ามือทุกคน
โอ้ my god
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ่ะมะระหั่นเสร็จแล้วนะคะโจโจมะระปุ๊บ ใส่เข้าไปค่ะ
ร้านนี้ต้องเมาด้วยไหมคะหรือว่าไม่เมา
ไม่เมาค่ะก็คือเมายาคุม
ก็เลยเมาอยู่แล้ว
ต่อไปหั่นมะนาวค่ะอย่าเพิ่งคลุกนะขั้นตอนนี้ห้ามคลุกเด็ดขาดนะคะลูก นี่มะนาวนี่จ้ะ หั่นไปเลยจ้า นี่จ้า ทำไงคะ บ
โอ้ยี
บขั้นตอนใกล้จบแล้วนะคะลูก ลูกวะเป็นแม่เหรอ
น้ำลายแตกเลยนะคะทุกคน
อันนี้ขอขายราคาอยู่ที่100
กลิ่นมัน
บาทโอเคปะ
อุ้ยมันทำไมมันถูกจังเลยแม่คือแบบ
ของดีอะเนาะ
ของดีแต่ราคาถูกนะ
อ่ะมาดูค่ะลูก ขั้นตอนนี้คลุกๆเอานะคะเดี๋ยวความหวานมันจะแตกแล้วมันจะหายไปเนาะ มะระโจ๊ะโจ๊ะร้านแม่เมืองก็เสร็จแล้วนะคะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้อุ้ยหิวอ่ะ
มันยั่วน้ำลายมากเลยอะท้องฉันร้องแล้วเธอ
มะระโจ๊ะโจ๊ะ
อุ้ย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 
ว้ายเสียดายเสียดายเสียดายเก็บกินแล้ว
อุ้ยมันได้เยอะโอ้มันได้เยอะเกินแม่
ดีใจจังเลยเย้ได้กินมะระก่อน
แม่เมืองได้กินก่อนนะคะ อ่ะคำแรก
อร่อยนะมึง
โอ้เหรอ วิตามินซีสูงหรือเปล่า ขอเอาเป็น คำแรกของเราทุกคน
อร่อยมากอีดอก อร่อยเนาะ อร่อย
อร่อยมันมีความเปรี้ยว หวานมันกลมกล่อม
กลมกล่อม
ครบรสนะคะ
ดูตาพี่ค่ะอร่อยจริงๆนะคะไม่ได้โกหกนะกินอีกแล้วอีกคำหนึ่ง <laughs> ร้านนี้ต้องขายดีนะเลยดูคนดีใจว่ะ ดีใจอ่ะตากล้องบ้างตากล้
ต้องรู้จักอืม
องคำเดียวอร่อยอร่อยรีวิวบอกต่อได้เผื่อเพื่อนๆจะได้มากินเนาะ อร่อยหรือเปล่าต้องบอกคนอื่นด้วยเร็ว
อืม อร่อยมาก
กินให้หมดถ้าอร่อยอ่ะ บอกเลยฝากร้านเลยฝากร้าน
อืม ฝากมาเฮือแม่เมืองด้วยนะอร่อยมาก
มาละอะไรนะร้านอะไร
มาโก้
3 2 1 Cheers
จ้า มาจะโตที่แรกแล้วเนี่ย ฝากร้านก่อน
อย่าลืมนะคะมะระ
ต่อยก็ เดี๋ยวให้ลูกค้ารีวิวให้ก่อนว่าร้านแม่เมืองอร่อยหรือเปล่าร้านมะระโจ๊ะโจ๊ะของแม่เมืองนะคะรีวิวเร็ว
จะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยสิ หาซื้อได้ที่ไหน
ทุกคนก็คือจะฝากร้านแม่เมืองนะคะก็คือมะระโจ๊ะโจ๊ะของแม่เมืองนะคะทุกคนคืออร่อยมากมันเป็นแบบมะระหวานที่แบบ
Signature เลยนะ
ใช่มันเป็น signature ของ เนี่ยของแม่เมืองเลย
ที่นี่เลยนะคะก็ขอฝากร้านด้วยนะคะใครที่แบบว่าแวะมาแถวนี้ก็มา
ไม่เอา
แล้วไม่ใครอยากเห็นเราจุ๊บกัน แล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อีดอก
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเราต้องไม่มีเส้นกั้นของคำว่า
เพจ
เพศเข้ามานะคะ
โอ้
Only you
ชิมิวะ ไม่ได้อะ
รังเกียจเหรอ
มันไม่ได้เลยหรอกเพื่อนเนี่ยฉัน
เอามา เราต้องเป็นนักแสดงที่มีบทบาทนะคะ ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
เหมือนกับเรากับท้องปีมาจูบกันแล้ว
ห้ามยิ้ม มึงยิ้มอ่ะ
มึงอะ
เอางี้
มึงยิ้มก่อน
มันต้องใกล้ๆกันนะชี้กันหน่อย
ถ้าใครไม่ยิ้มขอให้คนนั้นได้เป็นดารานักแสดงคนแรกหนึ่งสองสาม
มึงอะไร
เอาใหม่
มึง
เอาใหม่รอบนี้ไม่นับรอบนี้ไม่นับ หนึ่งสองเดี๋ยวก่อน
ชี้กันหน่อยชี้กันหน่อยมันจะได้
พอแล้วหมอปิดคลิปแล้วหมอ
ไม่
<laughs> แค่นี้แหละทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
ถ้าใครไม่ยิ้มขอให้คนนั้นได้เป็นดารานักแสดงคนแรก1 2 3
มืออะไรอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่รอบนี้ไม่นับรอบนี้ไม่นับ1
มือ
2เดี๋ยวก่อน
ชี้กันหน่อยชี้กันหน่อยมันจะได้
พอแล้วหมอปิดคลิปแล้วหมอ
ไม่
แค่นี้แหละทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่มุมกล้องเอาต้องไปมุมกล้อง
เอาอีกเหรอ อีดองเล่นมีดฟ้าผ่าเลยหนึ่ง
1 2อันนี้ถึงนักแสดงนะเป็นมุมกล้องนะมุมกล้องนะอย่าไปหาตัดต่อนะ1
มุมกล้อง
2 3ไปแล้วค่ะฝากคลิปเราสองคนด้วยนะคะก็สุดท้ายเราต้องจูบท่านผู้ชมเร็ว น่ากลัวอีดอกเป็นกูกูไม่ซับนะ
เอา เดี๋ยว